เอาละครับ สวัสดีครับวันนี้ผม Saiber กับ Let's Play Pokemon emerald นะครับผม ซึ่งพอเรามาถึงเมืองเนี่ยเราจะต้องเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งนะครับผมเอา ก็ผิดเนี่ย เดี๋ยวขอดู โอ้ย โปเกเนก่อนนะ เราแคสใกล้จบแล้วนะเนี่ย ต้องเดินทางมาเมืองนี้ครับผม ซึ่ง มันไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากหรอกมั้ง ขออย่าหลงก็พอครับ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะตอนนี้ไม่ดู ดูทีวีอยู่นะครับ เอา refill หมด ทางนี้นะครับ ตามน้ำไป ผมมาถูกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดีโลปะ แค่นี้จบแล้วเราจะทำอะไรดี เล่น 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 ไอ้นี่เหรอ มาครับเหรอ ดูก่อนนะ อ๋อ ผมรู้ละ มันตรงมาทางนี้เว้ย
ระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และวิทยาลัยแพทยศาสตร์ไอแคนเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและงานวิจัยในมาตรฐานระดับสากล ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
ไหนๆก็มานี่ละ ไปแวะ
ทรงบรรยายถึงการดำเนินงานของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่ได้ร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทำการศึกษาพบอุบัติการณ์การเกิดโรคมะเร็งปากท่อน้ำดีและมะเร็งตับในกลุ่มประชากรพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกประเทศไทย
Pokemon เซ็นเตอร์ดีกว่า refill สักหน่อยไหม เนี่ยมันหมดแล้วอะ
เป็นการค้นพบใหม่ที่บ่งชี้ว่า
ซื้อ refill สักหน่อยดีกว่า
มะเร็งท่อน้ำดีในประเทศไทยอาจไม่ได้มีสาเหตุมาจากพยาธิใบไม้ร่วมกับสารก่อมะเร็งเพียงอย่างเดียว ยังอาจมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลให้เกิดโรคมะเร็งชนิดนี้ได้เช่นกัน และยังได้ติดตามศึกษาจนพบวิธีการตรวจพบมะเร็งในระยะเริ่มต้นที่ส่งผลทำให้การรักษาได้ผลดีมาก
คลิปนี้ถ้าผมพูดไปดังก็ขออภัยนะครับ
ที่ยังลดความเสี่ยงสูง ซึ่งปัจจุบันกำลังทำการศึกษาอย่างต่อเนื่องเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป และเนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเจริญพระชนมชีพครบเก้าสิบพรรษา
แล้วก็ดำน้ำไหมครับผม อ่า
ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
ก็จะเจอพวกนี้มัน กลับแล้วก็ว่ายว่ายว่ายมา
จึงทรงมีพระประสงค์ที่จะยกระดับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
นะครับก็จะเจอตรงนี้ขึ้นไป
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทาง
ฟืบนี่
สำหรับผู้ป่วยมะเร็ง
กระดอนกับไคโอก้าก็จะตีกันอยู่นะ
ให้เป็นสถาบันทางการแพทย์ครบวงจร
ถ้าทีมีกดไวเกิน
โดยเพิ่มขึ้นอีก สี่ร้อยเตียง
อ่า ซึ่งเราก็ต้องไปเอา
พร้อมทั้งจัดตั้งวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ราชภัฏจุฬาภรณ์เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาขาที่เกี่ยวข้อง
ไปหาเรควาซ่านะครับผม
มุ่งเน้นการวิจัยด้านการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนที่ด้อยโอกาส
ซึ่งเรโคซ่าเนี่ยอยู่ไหนเอ่ย
และท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกล
เดี๋ยวอะไรกัดแขนเนี่ย ถ้าช่วงนี้ผมลงคลิปไม่ค่อยตรงตอนก็ต้องขออภัยนะ พอดีว่าบางตอนมันไฟล์ใหญ่ นะ แล้วก็มันลงช้านะผม เน็ตช้านู่นแหละ บางทีก็ประมาณ สามร้อย เอ็ม บี ประมาณเนี้ยนะผม ผมมันก็จะช้าหน่อยนะครับ ก็เลย ผมอัพทีละหลายคลิปพร้อมกันเลยไง คลิปไหนยาวๆผมก็จะไม่ใส่ intro ประมาณนั้นอะ คลิปไหนสั้นๆก็จะใส่นะครับ อัดไปกี่นาทีละ สามนาทีเอง โอ้
ทั้งนี้เป็นการจัดทำบันทึกข้อตกลงในนามราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์
ผม อัดประมาณ
โดยร่วมกับวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์
จบ ประมาณยี่สิบกว่านาทีมั้ง เนาะเราอัด
กับวิทยาลัยแพทยศาสตร์แพทย์แผนก
<laughs> ยี่สิบนาทีไปละเนาะ
โรงพยาบาลเมาท์ไซนายเพื่อประสานความร่วมมือทั้งในด้านงานวิจัย การศึกษาและบุคลากร
เดี๋ยวมันน่าจะจบประมาณพรุ่งนี้ครับผม
ตลอดจนจัดทำเจตนารมณ์ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์
ประมาณอีกวันหนึ่งเพราะว่าผมจะอัดคลิปไว้ตอนกลางคืนแล้วก็
แพทยศาสตร์วิทยาศาสตร์การแพทย์
จะลงข้ามคืนไว้ก็จะ
และสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
ประมาณตอนเช้าหรือบางคลิปถ้ามันไฟล์ประมาณสี่ร้อย
ในระดับนานาชาติซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต
ห้าร้อยเอ็มบีเนี่ย ก็จะ
โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้
เก็บไว้ มันก็จะลงเสร็จช้าหน่อยนะครับผม
นายสานวพัฒน์
ช้านิดหน่อยนะไม่เยอะ
เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันและภริยา
<laughs> ตรงไหนวะ
พร้อมด้วยนายวีรชัยพลาไสย เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก และภริยา
โอ้โดนแมวเข้าแล้ว
เฝ้าถวายเลี้ยงพระกยาภิธรรมในโอกาสเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสี่
โอเค
มิถุนายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
มันเคิบเคิมนะผม เอามาเซเตอร์ก่อนนะผม
โทรทัศน์ไทยท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรายงาน
คลิปเราไปแบบไวมากอ่ะ เฮ้เราอยากไปเกาะมิลาดบ้างจัง
พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุทรงเปิดงานฝ้ายทอใจครั้งที่เก้า
อะไรที่อยู่เนี่ย แล้วจับ ธงจับเทพอะไร เยอะแยะนะผม
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอ
Pokemon emerald นี่เป็น Pokemon ภาคที่แบบ
พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุเสด็จไปยังอาคารศาลาพระมิ่งมงคล
ภารกิจเยอะมากเลยนะ quest เยอะมาก
ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ องค์การมหาชน อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทรงเปิดงานฝ้ายทอใจครั้งที่เก้า ที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้น จนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ ภายใต้แนวคิดที่สุดแห่งวิถีความรักและความภาคภูมิสู่หัตถศิลป์บนผืนฝ้าย
โอ้มีอะไรบ้างอ่ะ มี
เพื่อเฉลิมพระเกีย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เอา มีฟิลหมด
ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
มีโฮมีลูเกียมีมิวมีเดโอคิซิสสปีดฟอร์มโอ้ย
และเพื่อส่งเสริมให้คนไทยเห็นความสำคัญหันมานิยมใช้ผ้าฝ้ายท้องถิ่นเพื่อคงไว้ซึ่งภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่า
ที่หลายอย่างนะ ซึ่ง เราจะต้อง ไป จับมันนะครับ
ของบรรพบุรุษสู่คนรุ่นใหม่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงชุดที่สุดแห่งวิถีความรักและความภาคภูมิใจของผืนฝ้าย
อ้าว อ๋อผมรู้ละผมลืมอะไร
จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผ้าฝ้ายคอลเลคชันพิเศษ
ขอไปจริงนะครับ เราต้องมาที่เมืองนี่ก่อนเมื่อกี้ผมลืมไปไง
ที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ระดับแนวหน้าของไทย ภายใต้แนวคิดที่สุดแห่งรักและความภาคภูมิใจ
โอเค มันจะปิดอยู่ต้องไปเอา
อาทิลายผ้าไม้แคทริยาสี่สี่สิบ
ไอ้นี่ก่อนนะ ให้มันเปิดก่อนโดยการไปหาสตีเวนครับผม
ที่ได้แรงบันดาลใจจากรูปทรงของกล้วยไม้แคทริยาสี่สี่สิบ
เราคุยกับสตีเวน
ที่นำมาสร้างสรรค์
สตีเวนก็จะพาเราไป
จนเกิดเป็นลายเชือกและมือผ้าฝ้าย
หัวหน้ายิมที่แปดนะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนมันเป็น
และผ้า สำหรับสุภาพสตรี
ไม่ใช่
จากนั้นทอดพระเนตรร้านจำหน่ายสินค้าของสมาชิกที่นำผ้าฝ้ายท้องถิ่นมาตัดเย็บเป็นสินค้าต่างๆอาทิผ้าซิ่นกระเป๋าตุ๊กตาผ้าห่มชุด
ก็จะพาไป หาลีกนะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมัน ไม่ใช่เนี่ย เนี่ย ใน รูบี้กับ
และชุดทำงาน
ตอนนั้นมันจะมี
ที่ออกแบบให้ทันสมัยสามารถใช้งานได้ในทุกโอกาส
รูบี้กับแซฟไฟร์เนี่ยมันจะมี ไคโอก้ากับกาดอน
การงานยังมีกิจกรรมการสาธิตการทอผ้าฝ้ายด้วยมือ
ไอ้ตรงนี้แต่ตอนนี้มันหายไป มันตื่นออกไปสู้กันนะผมเพราะฉะนั้น
การทำบาติก การทอผ้าสี่มือ
เราต้องไปอันนี้เราต้องตอบที่สกาย
การให้ความรู้ในการตัดเย็บผ้าฝ้ายอย่างสร้างสรรค์
พาเลอร์พาเตอร์หรือสักอย่างนะครับผม
ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น
ซึ่งมันโอ้โหทำไมคลิปยากจังเลย
รวมถึงการสอนนุ่งซิ่นในแบบต่างๆที่ทันสมัย
โอเคแบบนี้ครับ มันจะเป็นสีฟ้าตัวแทนของ
มนตรีติดตามการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาความยากจนตามแนวพระราชดำริที่จังหวัดสระแก้ว
ไคโอก้าสี แดงตัวแทนของกาดอนนะครับผม
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีและคณะไปติดตามการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาความยากจนตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โครงการอ่างเก็บน้ำพระปรงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสี่อ่างเก็บน้ำในการบริหารจัดการน้ำของโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรตั้งแต่ปี
ปะ นี่ครับแก๊งอาควา กับแก๊งแมกมานะครับผม
สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ปะ
โดยพระราชทานแนวทางการพัฒนาสามด้านคือ
แล้วก็บินไป
การพัฒนาด้านจิตใจ การพัฒนาความรู้ด้านการประกอบอาชีพ และการจัดสรรที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย ส่งผลให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังได้ติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึงซึ่งเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ทำไมหมดไวจังวะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนเตรียมสรรพาวุธและมีพระราชดำริให้กรมชลประทานเร่งรัดดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึงให้แล้วเสร็จในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เอ้า เดี๋ยวก็ต้องไปเก็บเวลเพิ่มอีก
เพื่อส่งน้ำในพื้นที่การเกษตรและบรรเทาอุทกภัยในจังหวัดสระแก้ว และเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมายังมีพระราชดำริให้ทำท่อส่งน้ำจากโครงการไปยังบ่อน้ำของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆและส่งน้ำให้ชาวบ้านใช้เป็นประปาหมู่บ้านซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งสนองพระราชดำริในการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่
อะไรวะเนี่ย อันนี้ครับ เปิดละ
ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไม่เร่งความเร็วแล้วกัน เพราะมันมีฉากเด็ดนะผม
ตลอดวันนี้ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลผู้แทนหน่วยงานภาค และเอกชน ไปลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี อาทิชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดอุดรธานี หอการค้าไทยจีน พร้อมคณะฝ่ายสตรีหอการค้าไทยจีน
โอเคฉีดรีเฟล
ข้าราชการตำรวจสังกัดสำนักงานกฎหมายและคดี สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สมาคมทักษไทย การไฟฟ้านครหลวงเพื่อ หลักสูตรนักบริหารงานการคลังรุ่นที่
ปิดเถอะ
เจ็ดสิบ สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น โรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์
ปั่นจักรยาน
ครูและบุคลากรโรงเรียนพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนสังฆพุทธศึกษาแผนกปฐมวัย
ไป
เครือข่ายชมรมผู้สูงอายุ
นี่ก็จะเป็นเรโคซ่านะครับผม
อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อาจจะเปิดเสียงแล้วกันนะ
สมาคมตระกูลหวาง กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา สหภาพแรงงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ไปแล้วนะครับผม เรโคซ่าก็จะไปที่กราวดอนกับไคโอก้ากำลัง
สมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติ รุ่น เจ็ดสิบสาม
เอ่อ ตีกันอยู่
สหภาพแรงงานไหม องค์การสงเคราะห์ไทย
ต่อสู้กันนะครับผม
ในพระบรมราชูปถัมภ์
จากนั้นเราก็ต้อง
อุตสาหกรรม
บินกลับไปนะครับ
แห่งประเทศไทย องค์การรักษาสมบัติสำคัญแห่งโลก โรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการ
เฮ้ยเดี๋ยวกดผิด
ข้าราชการตำรวจในสังกัดสำนักงานนายตำรวจราชสำนักกลาง สหกรณ์การเกษตรโคกศรีจำกัด จังหวัดปราจีนบุรี
อืม
ชมรมการตลาด
จะทำหนังแล้ว
จังหวัดกรุงเทพ โรงเรียนจังหวัดบุรีรัมย์
เอาดูดูดูครับผมดูครับ
เรียนจังหวัดสระบุรี วิทยาลัยการปกครองส่วนบุคคล การสื่อสารเกิดธนาคารออมสิน
ไคโอก้ากับเรโคซ่าสู้กันอยู่นะครับผม
ปีโรงเรียนบ้านเขียวจังหวัดนครราชสีมา
มานะครับเรโคซ่า ไคโอก้ากับกราวดอนนะขออภัย เรโคซ่าบินมาแล้วผม โอ้ เสียงเนี่ยออกมาอย่างกับโงกุล ตอนนี้เรโคซ่าบินมาแล้วงูเขียวงูเขียวบินได้มาแล้วครับผม มาครับกราวดอนบอกจะกินพิซซ่าไคโอก้าบอกจะกินบาร์บีคิวผม เรโคซ่าบอกไปกินแฮมเบอร์เกอร์ไปเอาทั้งสองแยกกันครับตอนนี้ มวยคู่เอกแยกกันแล้ว อ่ะ เรโคซ่าไปแล้วครับผมเป็นสปริงเลย เอาเด้งไปแล้ว
นครปฐม ซึ่งเคยเป็น
เอาทีเนี้ย โหกำลังพากมันๆเลย
ได้มีการต่อโดยนำชิ้นส่วนที่เหลือจากนครปฐมมาประกอบด้วย จึงได้เป็นพระพุทธรูปศิลาขาวที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์
เสียงนะผม
กรมศิลปากรก็ได้เปลี่ยนพระพุทธรูปจากร้านขายของเก่าในย่านยุ้งนาครเกษม
อ่ะ ซึ่งพอเรามาถึงแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือ
จึงได้นำมาประกอบกับชิ้นส่วนอื่นๆที่ยังเหลือ
ไฟยิมที่แปดนะผมซึ่งคลิปหน้านะเป็นไฟยิมที่แปดนะครับผม
ได้เป็นพระพุทธรูปศิลาขาวอีกสององค์
อ่ะก็คุยอยู่ตรงนี้
คือ องค์ที่ประดิษฐานอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนคร และองค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่ลานประทักษิณวัดพระปฐมเจดีย์
อืมก็จะเป็นท่าอันนี้นะผม
วัฒนธรรมไทย
ซึ่ง ซึ่งเนี่ย
หลังจากที่เดินทางมาถึงไทยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานางองซานซูจีก็ได้พบกับตัวแทนแรงงานเมียนมา
คลิปหน้า พบกันนะผมสำหรับ ที่ยิม ยิมที่แปด ยิมสุดท้ายสำหรับ
และรับฟัง
Pokemon emerald
ข้อเรียกร้องของแรงงานเมียนมา
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
หารือกับรัฐบาลไทยนะคะมุ่งหน้า
สวัสดีครับ